จ้าสวัสดีค่ะ แม่คะสวัสดีค่ะ มาแต่ไสกันสวัสดีค่ะ มาแต่สารคามอำเภอใดแม่
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองสารคาม
ที่ว่าค่ะ
อันมือเปิดฤดูกาลได้ไปอยู่บ่แม่
แต่ไปอยู่ค่ะ
ของสาวน้อยอ๋อ ยังบ่ทันจุใจเนาะแม่เนาะเออ <laughs> มื้อนี้ตามมาอีกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีจ้าจ้าจ้าตามมาอีก แม่อยู่ไสก่อนคะ
อยู่กับสายนี่บ้านแม่อยู่หลังที่หอประชุมนี่ไหมล่ะ
อ๋อค่ะใกล้ๆนี่เนาะ
เข้าไปกัน ตาพอดีเพิ่นอยากมา ตาบอดนะลูก
เอาบอกฟังเอาบอกแม่
ฟังเอาลูก
จ้าจ้า
ฟังอยู่
จ้า
เพิ่นอยากมาฟังดอก
จ้าแนมเห็นบ่แม่หรือว่ามุ
เห็นลูกว่าเห็นลูก
โอ้เหรอคะแม่อ๋อจ้าได้ฟังเอา
ใส่ละลูก
หนูอยู่อุบลค่ะแม่
โอ้ยมาไกล
จ้าจ้า
มากับหยังนี่
กลับมาถ่ายคลิปนี่แหละค่ะแม่ จ้า
มาถ่ายคลิป
มาถ่ายคลิป แม่เคยฟังคลิปบ่คลิปวิดีโอที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งถ่ายพ่อโจ ได้ฟังบ่คะแม่
ฟังอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยฟังดอกเพราะว่าแม่เฮ็ดดอกใช่ไอโฟนเธอแม่เฮ็ดเข้าไปบ่เป็นลูก
อ๋อ จ้าจ้าคือใส่ฟังเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นแม่มองบ่เห็นเนาะอ๋อจ้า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 เอาเอา เบิ่งอยู่แม่นบ่คะ
เด็กเบิ่งอยู่ลงเดี๋ยวเห็น
เบิ่งอยู่ตลอด
โอ้ยถ้าสมมติว่าใส่วับวับแวมแวมนั่นก็สิ รุ่น นี่เป็นใส่เป็นให้ละมัน
<laughs> โอ้ยเนาะว่าซั่นนะเอาจ้าเป็นกำลังใจ เบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่บ่ บ่ มักอยู่บ่แม่ มักจังใดล่ะลูกสาว
ลำดีเด้เสียงดีเด้
เสียงดี จ้าจ้า
เบิ่งคลิปซุมื้อ
เบิ่งคลิปซุมื้อเนาะจ้าจ้าฮ้อนเนาะแม่เนาะ เฮาคือบ่เอาน้ำแข็งมานำหือ <laughs> ฮ้อนหลายแม่เอ้ยฮ้อนหลายเพราะว่ามันเป็นเต็นท์เนี่ยมันเอาเนาะ จ้าค่ะแม่แม่นแม่นแม่นจากสารคามขอบคุณนะคะเอามวนๆนำกันจ้ะหลายหลายค่ะแม่หลายจ้าจ้ะมวนๆนำกันเด้อแม่เด้อจ้าจ้าเอา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะนะคะ
จักละห้าแม่
จ้า
ห้าแม่ลูกเบิ่งมันหาแม่ลูก
จ้า ขอบคุณค่ะแม่จ้าขอบคุณค่ะนี่จากสารคาม บอค่ะแม่เต้นโลดตามสบายเด้อแม่เด้อม่วนได้เลยค่ะเดี๋ยวเพิ่งเท่านั้น3 ทุ่มค่ะแม่ จ้า3 ทุ่ม3 ทุ่มจ้า เลิก6 โมงเช้าพุ่นละแม่จ้าไป เดินดูเดินดู จ้า โอ้บาตานี่ แหมพี่น้องค่ะจากทางใดแน่เนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาตาใสกันเอ้ยเอ้ย
เพื่อใหม่ค่ะ
อำเภอใหม่ กาฬสินธุ์นี่บ่คะอ๋อจ้าแม่ว่าจังไดนะ สหัสขันธ์อ๋อค่ะ ไกลบ่จากนี่แม่ ค่ะไกลเติบ โอ้ มาด้วยใจอีหลี จ้า จ้า เพิ่นว่าหยังเนาะทั้งนั้นเดี๋ยวยับไปหาเพิ่นก่อนบ่ได้ยินพี่น้อง บ่ได้ยินบ่ได้ยิน ว่าจังใดก็เพิ่นว่าหยังก็เพิ่นหันเนี่ย ว่าจังใดก็แม่สวัสดีค่ะ จ้ามาแต่ไสก็คะ อ๋อนี่อยู่ในเมืองเฮา อ๋อจ้าจ้าจ้า
ลูกสาวก็เปิดเบิ่งตลอดที่เดียวนี่
เบิ่งหนูบ่ เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาเงินให้บ่ลานเพิ่นมักหยัง เงิน
น้องอุ๋งอิ๋ง น้องไหนเนาะบัดนี้ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นลำโพงเพิ่นปล่อยเสียงมา ปันปัน อ๋อ จ้า พี่น้องคะเสียงดังบ่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มีเสียงไหม
แป๊บเดียวแป๊บ
อ๋อ เดี๋ยวเด้อค่ะแม่พอดีเสียงมันดัง พี่น้องคะเพิ่นปล่อยเสียงมาเอาแป๊บเดียวพี่น้องเฮาเต็มอายะแล้วพี่น้อง
บางงานก็เบิ่งน้องปันปัน
อ๋อจ้าจ้า จ้าแม่
เบิ่งเปิดเบิ่งตลอดยังกับเปิดพัฒนา
อ๋อจ้า ค่ะแม่ค่ะค่ะ FC เนาะแม่เนาะ
บ่ได้พากันมาสังกะสีบ่แม่
มันเอาสังกะสีเพิ่นล้อมไว้เนาะ ลมบ่เข้า จ้าจ้า
อันปีกายเพิ่นเอาว่ามาแต่ปีกายนี่ล่ะนายกคนใดค่าโควิด ค่าโควิด2 ปี
ค่ะ
ปีกายเอามอเตอร์ไซค์800มา
ค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นจองบ่ทัน
ค่ะ
เอาอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ได้เป็นนายกเออเอามา นายก
ก็เลยได้เป็นอีหลีบ่ เพิ่นเลยได้เป็นอีหลีบ่ ได้เป็นเพิ่นเลยเอามาอีหลี <laughs> มาฟรีมาฟรีพี่น้องเอ้ยดีเนาะ <laughs> ถึงบาทย่องนายกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านใดนายกอยากทั้งใดอยากอิหยังก็อยากให้พี่น้องย่องนั่นจ้างสาวหน่อย
จ้าย่องตัวนายก
จ้า
แต่บ่ค่า โควิดเพิ่นเอามาแต่ปีที่แล้ว
ค่ะแม่จ้าจ้า เอาม่วนๆเด้อแม่เด้อขอบคุณค่ะจ้าเดี๋ยวเพิ่นเช็คซาวด์ค่ะแม่ ค่ะ
ไปเลย
ได้ตามสบายค่ะแม่
ฮักสาวข้าวแม่นั่นเพลงใหม่บอสโจนั่น
พี่น้องเอ้ยมีการขออนุญาตเต้นหน้าฮ้านนำ
เต้นคักๆโลด เพลงใหม่บอสโจนั่นเต้นโลดฮักสาวข้าวแม่น่ะ
FC ตาฮักหลายพี่น้องมีการขออนุญาตให้ไปเต้นในเด้อว่าซั่นนะเต้นหน้าเวทีนำอุ้ยเขาคือฮ้อนแท้ พี่น้องสาวน้ำยืนว่าแม่นอาบน้ำคือสิเหม็นเหงื่อขนาดเด้อนี่เบิ่งแหน่เหงื่อนะคะนี่สดๆด้านหน้าเวทีเหงื่อนะคะนี่เปียกเบิดแล้วค่ะ
ลมมันบ่เข้าเนาะ
ว่าสิบ่ลงมาเห็นบ่ลงมาแล้วมันเปียกพี่น้อง ลงมาแล้วมันเปียกสนับสนุนดีเจสาวน้ำยืน ค่ะขอบคุณค่ะซอยกันเบิงเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดมาไล่พวกใหญ่ๆให้อีหลา ขายบัตรแข็ง300 3,500 ใบ กระจ้างได้หมู่บ้านเพิ่นว่าถูกต้องนะคะ ถูกต้องนะคะ ขายบัตรแข็งบ่เปิดกับบ่เป็นหยังพี่แจ้งอยู่ แจ้งอยู่แจ้งสว่างอยู่ โอ้ยพี่น้องเมืองแน่ฮ้อนหลาย ชัดเจนเจ้าภาพ ในเมืองอุบลฝนลงหนักคักว่าซั่นโอ้บ่คาบ้านสาวน้ำยืนฝนตกหนักว่าซั่นพี่น้อง สู้ๆค่ะสาวน้ำยืนขอบคุณค่ะร้อนอบอ้าวยโสธรฝนตกเพิ่นว่า สนับสนุนสาวน้ำยืนตลอดขอบคุณค่ะ 350,000เด้อปีนี้ว่าซั่น อันค่าจ้างบ่คะก็ธรรมดาตามคุณภาพค่ะพี่น้อง ออสเตรเลียชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะอยู่ไสก็เต็มอายะเพิ่นว่า
ที่ไหนครับเพื่อนถาม
ที่ไหนครับตอนนี้บ่คะ
แมน
หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เบิงฟรีค่ะมื้อนี้เบิงฟรี
สู้คักทั้งสองคนตามมีลามา
เบิง
อีกคนว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะกทมน้ำท่วม เพิ่นว่า
สี่ 400,000ก็จ้างคักไป
400,000ก็จ้างว่าซั่นโอ้ย
คักปานนี้สาธุ
สาวน้ำยืน500,000ก็จ้างแต่ว่าต้องบ่แม่นเงินสาวน้ำยืนเด้ <laughs> พี่น้องเปียกเปียก เปียกเปียก
เปียกเหงื่อว่ะ
น้องเข้าไม่ได้ว่าซั่นห่วยไปเบิ่งอีหล่าเบิ่งอีหล่าอยู่ไสน้องเข้าไม่ได้
ต้องเข้าทางนี้
อีหล่าอยู่ไสพี่น้องตอนนี้
โอ้เข้านี่ได้เข้านี่ได้
เอาส่
แต่รถเข้าไม่ได้
ง ใส่เบิ่งย่างออกไปเบิ่งอีหล่าอยู่ไส น้องเข้าไม่ได้ว่าซั่นแสดงว่ารถอีหล่าเข้ามาบ่ได้ น้องเข้าไม่ได้รถอีหล่าอยู่ไสคะตอนนี้พี่น้องบอกมาเบิ่ง เดี๋ยวยางไปหาลูกสาว รถอีหล่าอยู่ไสนอ น้องเข้าไม่ได้เพิ่นว่าแม่นบ่คะ ไลฟ์สดไหมจ้าเพิ่นว่าตอนนี้ไลฟ์สด เดี๋ยวเบิ่งอีหล่ามาเช็คซาวเบิ่งกันนะคะ 4,000 กว่าแล้วตอนนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่งจะจ้างให้ดูฟรีเพิ่นว่า สิทาเบิ่งเด้อจ้า <laughs> สิเป็นฝ่ายทาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเฮาเริ่มมาแน่ล่ะค่ะพี่น้อง อีหลาฮอดไสเนาะเดี๋ยวนะบ่ทันฮู้คือกันมือกล้องสาวน้ำยืนกำลังไปเบิ่ง เดี๋ยวย่างออกไปนี่ก่อน มันเสียงดังพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตพายางออกมาทางนี้จะเข้า เอาขนาดเลยพี่น้องค่ะขออนุญาตยางออกมาจะเข้าหนึ่งเดี๋ยวจะพายางกลับเข้าไปใหม่เพราะว่าเสียงมันดังค่ะ เสียงจาก ลำโพง เพิ่นเปิดเสียง เพิ่นเริ่มเปิดเสียง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างออกมานี่เย็นแม้พี่น้องถ้าอยู่ในโดมน่ะฮ้อนค่ะนี่ย่างออกมาข้างนอกมองโอ้ยสังกะสีล้อมแล้วก็มีโดมนะมันก็เลยฮ้อนมาคันสาวน้ำยืนเหือเต็มหนึ่ง เนี่ยย่างออกมานี่เย็นดีพี่น้องลมช่วย เย็นดี มื้อนี้งานฟรี คนคือสิหลายค่ะสาวน้ำยืนว่าบ่มีหม่องยืนบ่มีหม่องนั่งพุ่นแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ตลาดหัวถนนบางพลีฝนตกจ้า เบิ่งตาฝนตกบ่สาวน้ำยืน อากาศมันเอาพี่น้องถ้าตกก็น่าจะตกดึกๆแต่ว่าตอนนี้บ่กับบ่ตกเพราะว่าเพิ่นตกผ่านไปแล้ว แต่อากาศเอาแห้งพี่น้องแบบฮ้อนแบบ สาวน้ำยืนเปียกบ่แม่นอาบน้ำค่ะตอนนี้อุบลฝนตกแบบแรงว่าซั่นอ๋อจ้า คือไปบ่ฮอด 5,000 เนื้อพี่น้องเฮ็ดจังใดจังสิไปฮอด 5,000 จ้านี่ สาวน้ำยืนเดินหลบเสียงมานะคะเพราะว่าเสียงหน้าเวทีดังแห้งตอนนี้ โอ้ยอย่าว่าแต่หมื่นต่อพี่น้องเอา 5,000 นี่ก็รู้แล้วค่ะ ลบเสียงลำโพงนะคะพี่น้องเสียงลำโพงดังแห้งกันเลยยางออกมาข้างนอกจะเข้าเด้อ 4,688 ท่านขอบคุณมากค่ะ นี่ทางเข่าค่ะพี่น้อง คนอยู่ช่องอาจารย์โอเพิ่นว่า สาวน้ำยืนอีหยังก็ค่ะอ่านบ่ท่าน เดินไปหาอุ๋งอิง เป็นหมื่นแน่ว่าสันอุ๋งอิงอยู่หม่องใดพี่น้องตอนนี้สาวน้ำยืนหาอีหลาอยู่บ่เห็น